นี่ป้าจะทำปลานิล ต้ม น้ำตาลอ้อย นี่นะน้ำตาลอ้อยป้านะเป็นน้ำตาลงบอะ น้ำตาลอ้อยแท้เนี่ยเป็นงบ ป้าจะใช้ปลาอยู่3 ตัวปลาป้า3 ตัว น้ำตาลอ้อยนี่ป้าใช้15 งบนะ เดี๋ยวจะชิมก่อน แล้วก็ มีหอมรากผักชีกระเทียม น้ำมะขาม ซอสปรุงรสเกลือ ผงปรุง แล้วก็ จะเติมสีด้วย ซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ คั่วรากผักชีกระเทียมจ้ะ หอมจ้ะ ใส่น้ำนี่ ใส่น้ำ ใส่ น้ำลงไปจ้ะ หมดนี่ มันจะไม่ท่วม นั่นแหละ ที่ป้าฉุนไม่ใช่หรอกป้าเอาไอ้น้ำมัน ทอดพริกมาคั่วเลยฉุน ใส่ น้ำตาลอ้อยจ้ะ เดี๋ยวเราต้องชิมดูก่อนนะว่า รสเขา ว่าความหวานของเขาอะ เมื่อกี้ใส่ซอสฝาเขียวนะนี่เกลือนะ เกลือจ้ะ ใส่เกลือลงไป ผงปรุงจ้า ปรุงจ้า รอน้ำเดือด ผมจะใส่ปลา รอน้ำเดือดก่อนนะจ๊ะ ทำง่ายๆกับข้าวโบราณ <coughs> ป้าไม่มีไอ้อ้อยนะตัวอ้อย ถ้ามีอ้อยก็จะสับใส่ไปด้วยเนาะ ลองก้นนะไม่ให้ปลาติด ก้นกระทะแต่ป้าไม่มีอ้อยป้ามีแต่น้ำตาลอ้อย อยากกิน เลยทำ จะเหยาะสีนิดนึงนะ ซีอิ๊ว ดำหวาน ก็จะใส่นิดเดียวแหละ ก็กลัวดำจัด สัก4 หยดเนี่ย ปลายของช้อนชานะ เพราะน้ำอ้อยเขาก็มีสีอยู่แล้วเนาะ เพิ่มความหอมของซีอิ๊วสักนิดนึง รอน้ำเดือดจ้ะ น้ำเดือดแล้วจ้า ใส่ปลาลงไป เมื่อกี้ป้าเติมน้ำอ้อยไปอีก รวมแล้วก็เป็น21 งบ เพราะว่าป้าชิมแล้วเขายังไม่หวาน ก็เลยต้องใส่ไปเพราะเดี๋ยวเขาจะไม่ปลาจะไม่เนื้อจะปลาจะไม่แข็ง เคี่ยวจนเนื้อปลาแข็ง ใส่ลงไปจ้า ห้ามคนนะ คนไม่ได้เลยนะคาวนะ ต้มจนเขาสุกเดือดก่อนแล้วเราค่อย กดเขาลง ใส่น้ำปลาลงไป1 ช้อน จะได้มีกลิ่นหอมของน้ำปลา เมื่อกี้ป้าลืมบอก รายละเอียดแล้วลงไว้ในคลิปให้นะ เคี่ยวไปจนปลาแข็งเนื้อปลาแข็งอ่ะแล้วเราค่อยมาดูกันแล้วกันนะตอนใกล้จะเสร็จแล้ว ก็จะรออีกสักเดี๋ยว ว่าจะเอาน้ำขลุกขลิกไปคลุกข้าว ป้าจะเอาประมาณนี้แหละ ถ้าใครต้องการให้แห้งกว่านี้ก็เคี่ยวต่อได้นะ แต่ป้าจะประมาณนี้ ป้าอยากได้น้ำเขาเอาไว้คลุกข้าว เดี๋ยวป้าจะตักเสิร์ฟนะ เดี๋ยวจะจัดจาน เสร็จแล้วจ้า ปลาต้มน้ำอ้อยป้า เสร็จแล้ว ป้าจะมีพริกจินดาทอดนะ แนม เพราะว่าเวลาเรากินตัดเลี่ยนเนาะ ออกเผ็ดๆ เผ็ดๆ เค็มๆ หวานๆ เนาะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือชอบก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า